คลิปนี้จะเป็นการปิดบัญชีภาษีซื้อและบัญชีภาษีขายนะคะ มาที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ ตรงรายงานภาษีให้เลื่อนลงมาแล้วกดคำว่าภาษีขาย เมื่อเข้ามาแล้วให้เลือกเป็นช่วงเดือน ดูงบตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนเลือกเลยค่ะ เลือกเสร็จแล้วให้มากดที่มุมบนขวามือ แล้วรอระบบประมวลผลค่ะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วระบบจะขึ้นว่าได้รับรายงานภาษีขายแล้ว ก็จะมีแท็บใหม่เป็นรายงานภาษีขายขึ้นมานะคะ เราก็ดูยอดภาษีขายไว้ค่ะ แล้วก็กดกลับออกมาที่หน้าโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ออกจากภาษีขายไปกดภาษีซื้อต่อนะคะ แล้วก็เลือกช่วงเดือนเหมือนที่ทำกับภาษีขายเลยค่ะ แล้วกดที่มุมบนขวามือเหมือนเดิม แล้วก็รอระบบประมวลผลค่ะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วก็จะมีคำว่าได้รับรายงานภาษีซื้อแล้ว ก็จะมีแท็บที่เป็นรายงานภาษีซื้อขึ้นอีกหนึ่งแท็บนะคะ เราก็ดูยอดภาษีซื้อไปค่ะ เมื่อดูเสร็จแล้วก็กดออกไปหน้าระบบค่ะ มาที่บันทึกรายการรายวันค่ะ กดเพิ่ม เปลี่ยนวันที่ค่ะ ตรงคำอธิบายบันทึกบัญชีให้ใส่ว่าปิดบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ เลือกผังบัญชีให้บันทึกเดบิตภาษีขายค่ะ ต่อมาเครดิตภาษีซื้อค่ะ แล้วใส่ยอดที่เราดูมาจากรายงานค่ะ ผลต่างใส่เป็นเครดิตเจ้าหนี้กรมสรรพากรค่ะ เสร็จแล้วกดอนุมัติรายการค่ะ แค่นี้การบันทึกปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ